ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา พัฒนาไปได้ไกลถึงไหนแล้ว ตอนนี้เขาวางคุณไว้ตรงไหนในชีวิตของเขา และแพลนที่จะวางคุณไว้ยังไง เขาบอกเล่าเรื่องราวของคุณ ให้คนอื่นฟังว่ายังไง คุณสำคัญแค่ไหนสำหรับเขา ใครที่กำลังอยากรู้เรื่องนี้แล้วก็คลิปนี้เป็นของคุณ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน นึกถึงเขาคนนั้นของคุณ แล้วเราไปฟังคำทำนายนี้พร้อมกัน ขอดูพลังงานก่อน Two of Wands สองไม้เท้าคู่ชีวิต ชาวราศีธาตุไฟ เมษ สิงห์ธนู The Magician พลังงานจักรวาล Eight of Wands การเริ่มต้น การตัดสินใจ การเลือก Eight of Cups คนที่ใช่ คนที่ถูกใจ รางวัล Seven of Cups ชาวราศีธาตุน้ำ กรกฎ พิจิก มีน Seven of Cups คือความหวัง ความคาดหวัง ความสมปรารถนา คำอธิษฐานอ้อนวอน Strength ราชินีถือเหรียญ ชาวราศีธาตุดิน พฤษภ กันย์ มังกร สี่ดาบ Four of Swords อัศวินถือดาบ ชาวราศีธาตุลม เมถุน ตุล กุมภ์ High Priestess ไพ่ปิดท้ายสำรับ Seven of Wands เจ็ดไม้เท้า เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณยังไง เขาวางคุณไว้ในชีวิตของเขายังไง เขาแพลนอะไรไว้บ้าง สำหรับเขาแล้วคุณคือราชินีถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญ เป็นผู้หญิงที่มีความละเอียดอ่อน ผู้หญิงที่มีความใส่ใจ แล้วก็อยู่ในโลกของความจริง เขามองคุณว่าคุณเป็นผู้หญิงที่อยู่ในโลกของความจริง คุณไม่ได้เป็นผู้หญิงที่เพ้อฝัน ไม่ใช่ผู้หญิงที่ช่างจินตนาการ คุณอยู่กับความจริง คุณชัดเจน แล้วก็คุณมีความสม่ำเสมอ นั่นคือสิ่งที่เขาประทับใจในตัวคุณ คุณเป็นคนที่มีความอดทนมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่า ผู้หญิงเป็นเพศที่น่าทึ่งมากๆ Strength คือความพยายาม คือความแข็งแกร่งด้วย ความอ่อนโยนในตัวด้วย ผู้หญิงคนนี้สามารถที่จะควบคุมสิงโตโดยใช้มือเปล่า ไม่ได้ใช้อาวุธอย่างคนอื่น เขารู้ว่าคุณผ่านอะไรมามาก และเขาก็รู้ว่าคุณเข้มแข็ง แล้วก็แข็งแกร่งมากๆในใจของคุณ แล้วคุณเป็นผู้หญิงที่เยี่ยมมากๆ แต่ว่าตอนนี้ เขาอาจจะยังไม่ได้แสดงท่าทีอะไรมากนักเพราะเขากำลังดูคุณอยู่ อีกอย่างหนึ่งเขายังมีความรู้สึกว่า คุณยังไม่ค่อยอยากจะแสดงความเป็นตัวเองออกมาสักเท่าไหร่มีบางอย่างที่คุณเก็บซ่อนไว้ที่คุณแอบเก็บไว้ inner voice ภายในใจของคุณ คุณยังไม่เป็นตัวเองกับเขา 100% เขามองออก ถึงสิ่งที่คุณเก็บไว้ในใจลึกๆของคุณ เขามองเห็น รอยน้ำตาหรือร่องรอยความเจ็บปวดของคุณ เขามองเห็นอะไรอีกหลายๆอย่างที่คุณยังไม่แสดงมันออกมา แล้วก็เขาอยากจะโอบกอดคุณไว้ สี่ดาบกับอัศวินถือดาบ บ่งบอกถึงคุณอาจจะมีบาดแผลในใจแล้วก็มีบางอย่างที่คุณเลือกที่จะเก็บมันเป็นความลับตลอดไป นั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะรู้มาจากคุณ ส่วนเขามองคุณยังไงแล้ววางคุณไว้ตรงไหนแล้วก็ Two of Wands นี่คือไพ่คู่ชีวิต สองไม้เท้าคือคนที่มีทัศนคติไปในทางเดียวกันมีความคิดเห็นตรงกันมีความเข้ากันได้มากๆ เขารอ วันที่จะเซอร์ไพรส์คุณ คุณเป็นอะไรที่เหมือนรางวัลที่เขาได้รับ หนึ่งถ้วยคุณอาจจะเป็น love at first sight ของเขาคุณอาจจะเป็นความรักที่เขาปรารถนาที่จะพบเจอและเขาก็ได้รับมาแล้วเขารอที่จะเซอร์ไพรส์แล้วก็รอที่จะ บอกกับคุณว่าคุณสำคัญแค่ไหนคุณคือคนที่เขาเลือกแล้วหนึ่งไม้เท้าคือการเลือกคือการ choose เขาเลือกคุณแล้ว เพราะคุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่มีทัศนคติไปในทางเดียวกับเขา คุณคือคนที่พลังงานจักรวาลส่งมาให้เขา คุณเป็นคนที่เขาอธิษฐานอ้อนวอนแล้วก็ร้องขอไว้และเขาก็ได้รับมันจากคุณเขาเชื่อว่าคุณคือคนที่ เขาได้รับจากคำอธิษฐานของเขา สวยงามมากๆเลยในสำหรับความรู้สึกที่เขามีให้คุณเพียงแต่ว่าในตอนนี้ ทัศนคติของเขาที่มองคุณ อาจจะเป็นห่วงแล้วก็กังวลถึงเรื่องความลำบากในปัจจุบันด้วยในบางคู่รักเขารู้ดีว่าคุณกำลังอึดอัดแล้วก็ลำบากใจในบางเรื่องถ้าหากว่าคู่ใดนะคะที่มาพบคลิปนี้แล้วคุณกำลังติดอยู่กับบางอย่าง จึงทำให้คุณยังไม่สามารถที่จะ 100% กับเขาได้คือคุณอาจจะติดอยู่ที่ปัญหาเดิมอะไรสักอย่างรวมไปถึงปัญหาเดิมกับคนรักเก่า ขอให้คุณหันหน้าไปคุยกับเขา พูดกับเขาตรงๆค่ะและอุปสรรคปัญหาของคุณนั้นจะหมดไป เจ็ดไม้เท้าคืออุปสรรคปัญหาที่เข้ามาที่คุณเก็บไว้และยอมอึดอัดใจอยู่เพียงคนเดียว ไพ่ที่อยู่ข้างเคียงกับไพ่เจ็ดดาบและเจ็ดไม้เท้าคือไพ่ King of Pentacles ซึ่งหมายถึง เป็นคู่กันกับราชินีถือเหรียญ คุณกับเขาเป็นคู่กันอย่างแท้จริง เป็นคู่ที่รอเพียงแต่เวลาที่จะสตาร์ทหรือเริ่มต้นความสัมพันธ์อย่างแท้จริงเขาแน่ใจแล้วว่าต้องเป็นคุณ เพียงแต่ว่าติดที่ปัญหาตอนนี้เท่านั้น ถ้าว่าคนคนใดคนหนึ่งไพ่อาจจะเป็น vice versa ถ้าคุณกำลังเจอกับปัญหาที่ คาราคาซังอยู่ปัญหาเดิมๆจากคนรักเก่า หรืออะไรก็ตามที่เป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ ทำให้คุณได้แต่เก็บความรู้สึกเอาไว้ หรือว่าทำให้เขาสงสัยหรือไม่เข้าใจในตัวคุณ แนะนำให้คุณเปิดเผยมันออกไปเลย พูดกับเขาไปตรงๆ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น และปัญหาทุกอย่างจะหมดไป เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รัก เชื่อมั่นในพลังงานความรัก อ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ
บางทีเราเจอความเสียใจ โชคชะตายังคอยช่วย อ้อมกอดนั้นให้กำลังใจ พาให้เราก้าวเดินไป ในวันดีหรือวันร้ายโชคชะตายังอยู่ใกล้ที่มองเห็นในเส้นสายคือเรื่องราวแห่งความเป็นจริง